เมื่อกี้ผมเอาหญ้ามาให้ลุงจิตละตอนนี้ผมอยู่ที่แปลงหญ้ารูซี่ของเรานะครับ เรามาดูลูกวัวป้าเหรียญกันบ้างครับว่าเมื่อคืนออกลูกอยู่ตัวหนึ่งได้ตัวเมียด้วย แย่งกินนมครับแย่งกินนมน้องครับ ได้ตัวเมียด้วยครับ
อุ้ยเนี่ยดูนี่มันกินยอมหยุดกันที่ไหนแล้วเนี่ย
อืมเขาแย่งกันกินนะครับหญ้านี่เราเราเป็นคนปลูกหญ้าเราก็เลยดีใจไปด้วยเลยครับ มอ มอ
แม่เออแม่นอนทับยาเข้าหน่อยลุกขึ้น ลุกแล้ว โอ้โห
<laughs>
นอนสบายเลยนอนกินเลย
เอา งัดลูกน้องอีก
ตัวออกมามันตัวเดียวทุกวัน ออกมาไล่ก็ไอ้นี่หัวมั่ง นอนกินเลยนะเป็นอย่างนั้นไป โอ้
สบายจัด
สบายจัด อร่อยจัด ไอ้หมอนลุกขึ้นกินดิลูก
เมื่อกี้ผมเอาหญ้ามาให้ลุงจิตละตอนนี้เรามาดูลูกวัวป้าเหรียญกันบ้างครับเห็นบอกว่าเมื่อคืน ออกลูกอยู่ตัวหนึ่งได้ตัวเมียด้วยมันกินดีไหมมันชอบไหม
อุ้ยเนี่ยดูนี่มันกินยอมหยุดกันที่ไหนแล้วเนี่ย ชอบจัดเลย
<laughs>
ต้องเบรกมันไว้ตัวนี้กินไม่ยอมไปกินน้ำเลย
เอา
กลัวจะไม่ได้กินเยอะ
<laughs>
อร่อย
นี่เลยแล้วก็เมื่อคืนตัวนั้นนะครับเห็นไหมตัวนั้นนะครับที่ออกลูกไป อ๋อสีสวยมาก นี่ครับตัวนี้ครับแม่มันแล้วก็ตัวเล็กนะครับลูก ได้ตัวเมียด้วยครับ ใจเย็นลูกใจเย็น อืมเขาแย่งกันกินนะครับหญ้านี่เราเราเป็นคนปลูกหญ้าเราก็เลยดีใจไปด้วยเลยครับ มอ มอ
อยากกินนมอีกแล้ว แล้วนะมันแย่งกินนมกันนะให้น้องเผลอมันกินเลย
แย่งกินนมครับแย่งกินนมน้องครับ ไอตัวเล็กยังไม่กินใช่ไหมย่า
อิ่มแล้วน่ะ
เอามันอิ่มแล้วโอ้โหดูดิ มันดันคอกมา <laughs> สงสัยชอบจัด
น้องแม่เขาน่ะแม่ตัวนั้น
อืม
ตัวแย่งเขาอะตัว
เอา
ที่มีกระดูก
ไม่กินอ่ะลูก โอ้ชนกัน <laughs> แย่งกันกินชนกัน โอ้ดูมันชอบมากเลยนะ เลี้ยงยากเกิน
เราลำบากเฉยๆอ้าว
โอ้โห ดูดิ
ใส่ให้ใหม่
ดูดิ ดูมัน แย่งกันกินโอ้โห
มันกัดเลยเนี่ย ลุกขึ้นแม่เอาแม่นอนทับยาเข้ามาลุกขึ้น ลุกขึ้นแล้วลูกโอ้โห
<laughs>
นอนสบายเลยนอนกินเลยอ่ะ
เออ
เนี่ยลูกลูกอีกล้วยเนี่ย
ครับ
มันชอบแย่งนมเขากิน
อืม
ตอนนั้นตอนนี้เนี่ยไปแย่งนมน้องกินเนี่ย เดี๋ยวนี้ไม่ไม่เท่าไหร่ละกินหญ้าเป็นมั้ง
<laughs> ตัวเมียด้วยตัวนี้สวยด้วยนะ
กลางคืนชอบออกมา
มันรอดออกมา
มันรอดตรงไหนก็ได้มันอยากออกมันก็ออก ออกไปนอนอยู่นู่น เนี่ยคนอยู่นี้เนี่ยทั้งวัน เอาไปให้แม่ยายเลี้ยงใหม่ๆอ่ะสักสองตัวแล้วก็ซื้อไปอีกสักสองตัวให้ไปขายทีละน้อย
ครับ
แกจะได้รู้ว่าเออมัน อยู่อย่างนี้กินอย่างนี้นะ เอามาก็สักสี่ตัวห้าตัว
เอ้า งัดลูกน้องอีก อ
ตัวออกืมามันจะแดงๆนี่เขาเขียวเลยออกมา
ม มอ โอ้โห น่ารักจัด
ไปการกลับมาวัวออกลูกเลยที่ไปการ
อ๋อ ชื่อไปการ
เออที่ไปการ หลานนั่นหัวเราะใหญ่บอกอาวัวอะไรทำไมชื่อไปการบอก ก็อาไปไป ไปกับเขา แล้วก็ได้สองวันนั่นน่ะตัวนั้นน่ะออกแม่ก็ไม่ด่างพ่อก็ไม่ด่าง
เออ มีคอด่างใช่ไหม
พ่อผิดต่างด่าง ต้อยโพส
เหมือนมีสร้อยเลย
ไว้ไว้ เลี้ยงสบายเลยมีหยาอร่อยอร่อยกิน
โอ้
อ่ะ
โอ้
เดี๋ยวเถอะ แน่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 
มันดัน มันดันกันนะ กลัวไม่ได้กิน
เกี่ยวอย่างเดียวทุกวัน ออกมาอยู่ไร่ก็อยู่เกี่ยวมั่ง เราเรายังไม่ได้พิการถือว่าเรายังไม่ล้มเราก็เลยพูดให้อย่างนี้เนาะชีวิตเราก็เหมือนกันเราไม่ใช่ว่าดีมาเลยเราก็มีไม่มีใครที่เดินถูกทางทีเดียว สงสัยมันจะอร่อยมันแหละเนาะ
อืม
กินจังเลยมันไม่กินหญ้าข้างในเลยธรรมดาจะเดินเล็มกินหญ้าข้างในวันนี้ไม่เอาเลยจ้องอย่าออกมากินอยู่ตรงนี้ว่าผู้หญิงเนี่ย มันขาดจะเก่งยังไงมันก็ต้องมีผู้ชายนำ นอนกินเลยน่ะมันเป็นอย่างนั้นไป โอ้
สบายจัด
สบายจัด อร่อยจัด ไอ้หมอนลุกขึ้นกินดิลูก